สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2565 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เด้อครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube ครับ หากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นการ คัดลอกหรือแอบอ้างเอาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ มื้อวานนี่แตกปังๆเลยครับ ปกติเขา ให้เบิ้ล 44 ครับ วิ่งรูด 46 VIP นี่มา3ตัวเลยครับ3ตัวแตกเลยครับ367 64เลยครับ แตกเปียงๆเลยครับเมื่อวานนี้ บนล่างเลยครับ VIP ปกติครับเขาตัวเบิ้ลครับ44มื้อนี้ครับเลขเด่นเลขวินเลขชุดครับ78106ครับ วิ่งรูด2ตัวก็7กับ8ครับ78ครับถ้าเป็นตัวเดียวเป็น8ครับ ครับเบิ้ล88ครับมื้อนี้เบิ้ล77 88เน้นไปที่88ครับ แนวทาง2ตัวเจาะครับ70 71 76 78ครับ80 81 85 86ครับ3ตัวครับแนวทาง3ตัว781 810 061 786 806ครับ ตัวระวังตัวกันครับ ระวัง3ครับ37 38ครับระวัง3ครับเน้นไปที่37 38ครับ3ตัว186อีกตัวหนึ่งนะครับ3ตัวเป็น1816ครับ186นี่แหละครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่ามีเลขมักมาตรงกันก็จัดครับ แต่บ่มีก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ถ้ามักครับเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ กดแชร์ให้หลายๆเด้อครับแชร์ในกลุ่มไลน์กลุ่มใดก็ได้ครับ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับร่ำรวยกันทุกๆท่านสวัสดีครับ